สบายดีเดอ้อสบายดีเดอ้อเจอกับป่าฟฝ้ายชาแนลนะครับวันนี้ก็มาเลาะสมบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาเดอ้อพี่น้องเดอ้อทุ่งนาปเขียวทุกน,นครับโอ้ธรรมชาติสวยงามนะครับงดงามมากเลยมาเลาะเบึงผักกระสีแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ผักยังแหละผักแวน่นมรออะไรนะก็มีเยอะอยูน่นนะผักเดี๋ยววันหลังจะมาเก็บ นะครับวันนี้ก็มาดูขข้าวก่อนมามีผักอะไรบ้างนะครับทุ่งนานครับกว้างมากเลยุดสายตาเลยน,ะนี่เข้านาเลยทางโน้นก็มีนะครับทางโน้นเป็นมีทางหน้าก็มีนะครับทุกคนโ,โคตรลายเลยผักก็โคตรลายนะครับทุกคนอหอยก็มีหลายหอยก็มีหลายเขียวอุ้มคุมเลย คตรเลยสุดยอดครับสวรรค์บ้านนาอยู่ไหนนี่แหละสวรรค์บ้านนา,น,าน,นาเลยนะสวรรค์บ้านนาในี่นีส,สวยๆครับฝนจะตกนนี่มันมือดอยู่ฟ้าจะมือดอยู่ตอนนี้เป็เรว่าสวรรค์บ้านนานี่แหละสวรรค์บ้านนาส,สวยๆครับสวรรค์บ้านนา ทุง่งนาบ้านเราเนี่ยพี่น้องคนงามเลยอย่างลเลาะบ่งบรรยากาศสมบรรยากาศทุง่งนาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับบ้านานองเนี่ยเสีย ก๋าเครับกินอร่อยอยู่นะมันแซ่บหลายนี่ครับบรรยากาศข้างหลังสวรรค์บ้านนาเลยเนี่ยบ้านหลังจะมาเก็บผักบุ้งที่นี่ก็ไหลายอยู่ผักบุ้งหลายอยู่ทุกคนไหล,ยหลยอยู่ผักบุ้ง มาะหอยก็หลายมีหอยมีปลานะครับมีปลาส่วนลายปลาน้อยเห็นปลาน้อยหลยอันนี้น่โคตรงามเลยตัวบุ่งนะดูครับโ <Wow. S 1> มเลยผแบบว่าได้ใช้ปุ๋ยเิียงเลยมันแบบมันขานไปแถวๆนี้แบงแันเานี่โคตงามเลย ักแวนกระลายแถวพักแวนพักแวนเอาไว Head ้เฮ็ดสุปนะครับวันนี้เฮ็ดสุกได้เนี่ยมาละชมบรรยากาศวันหลังจะมาเก็บนะครับส่วนทีมงานมาเก็บอยูโอเคทุกคนกลับประมาณนี้แหละเดี๋ยวออจะปิดคลิปก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกคนเด้อขอบใจอะไรทุกคนทีนท่เข้ามาข่ายสบายดีแล้วอย่าลืมลกดไลค์กดแชร์บ้าไฟเด้อปักช่องนี่เด้อคอจะปิดคลิปตอนนี้ก่อนบายบายทุกคนเจอกันนะครับคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้บาฟไฟเนี่ยบายๆเราทุ่งนาก่อน